ตำบลวังบาน อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ มีความโดดเด่นในเรื่องของการเป็นชุมชนคุณธรรม เมืองท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม วิถีไทยลม มีการอนุรักษ์พิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน เล่าเรื่องวิถีชีวิตประวัติความเป็นมาของชุมชน ผ้าสิ้นมัดหมี่หัวแดงตีนการ และเส้นทางการท่องเที่ยวเชื่อมโยงกับภูทับเบิก หมู่บ้านชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง และที่ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราช วัดศรีฐานปิยาราม ตำบลวังบาน เป็นโรงเรียนผู้สูงวัยที่ทุกสัปดาห์ ผู้สูงวัยในละแวกนี้จะมารวมตัวกันทำกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมทอผ้าพื้นเมือง ซึ่งปกติชาวบ้านส่วนใหญ่จะเป็นชาวไร่ชาวสวน และทอผ้าเป็นอาชีพเสริม โดยสืบสานการทอผ้ามาจากบรรพบุรุษ และถ่ายทอดให้ลูกหลานได้เรียนรู้เพื่อนำไปประกอบอาชีพ ด้วยต้นทุนภูมิปัญญาดั้งเดิมที่มีฐานรากที่เข้มแข็ง ทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์ เล็งเห็นถึงโอกาสในการพัฒนา รวมทั้งกรมการจัดหางานได้จัดสรรงบประมาณ มาดำเนินโครงการขยายโอกาสการมีงานทำให้ผู้สูงอายุ กิจกรรมพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ สู่ตลาดออนไลน์ โดยดำเนินการเชิญวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถ ในเรื่องของการทำเพจ การจำหน่ายสินค้ารวมถึงช่องทาง Facebook TikTok และช่องทางอื่นๆ ที่สามารถเพิ่มช่องทางการขายสินค้าให้กับกลุ่มผู้สูงอายุได้ ทั้งนี้ปัจจุบันประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้ว เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับในเรื่องของการส่งเสริม ให้มีการทำงานหลังเกษียณ ผ่านการเสริมทักษะการดำรงชีวิต ทักษะอาชีพในการหารายได้ มีงานทำที่เหมาะสมกับศักยภาพ การรองรับสังคมสูงวัยเชิงรุกตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นพลังทางสังคม เน้นการเตรียมคนและสังคมเชิงรุก ให้คนทุกช่วงวัยตระหนัก มีความรอบรู้และมีความพร้อมในทุกมิติ ทั้งในมิติเศรษฐกิจ สังคม สุขภาพ และสภาพแวดล้อม เพื่อให้เป็นประชากรที่มีคุณภาพ สามารถพึ่งตนเองและเป็นพลังในการพัฒนาครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศให้นานที่สุด
สำหรับโครงการ ส่งเสริมการมีงานทำให้ผู้สูงอายุนะคะ ในกิจกรรมต่อยอดผลิตภัณฑ์เพื่อขายของผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งกรมการจัดหางานได้มีการจัดสรรงบประมาณมาให้สำนักงานจัดหางานจังหวัดของเราได้ดำเนินการ โดยการเชิญวิทยากร ที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการ ทำเพจนะคะ Facebook ขายของ TikTok ทุกช่องทางที่จะ เป็นช่องทางในการเพิ่มการขายของให้กับกลุ่มผู้สูงอายุโดยเราเน้นซึ่งผู้สูงอายุเป็นคนที่มีคุณค่าทางสังคมนะคะ ตอนนี้ประเทศไทยก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เกือบสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมีการเตรียมความพร้อมนะคะเพื่อที่จะรองรับ ให้ผู้สูงอายุได้ มีอาชีพมีรายได้ นอกเหนือจากเป็นอาจจะเป็นอาชีพเสริมนะคะหรือเป็นอาชีพหลักของของบางท่านก็ได้นะคะเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองจะได้ไม่เป็น ภาระของลูกหลานนะคะไม่เป็นที่ พึ่งพิงตัวเองได้นะคะดูแลครอบครัวได้ค่ะ ซึ่งการจัดงานของสำนักงานจัดหางานจังหวัดเราได้มีการกำหนดวัน เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้สองวันซึ่งวันสองวันนี้ หลักๆเราจะเน้นให้ทางวิทยากรนะคะได้ถ่ายทอด องค์ความรู้ให้กับ กลุ่มผู้เข้ารับการอบรมได้รับความรู้แล้วนำไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เราจะได้มีการพัฒนาต่อยอดเพิ่มอีกในปีถัดๆไปค่ะ
แต่ก่อนเป็นครู คือพอเกษียณนะคะแล้วก็เลยทำมีความ มีความรักในการทำเกี่ยวกับการทำผ้านะคะก็เลยมา พอดีมีโครงการของวัดที่เผยแพร่เกี่ยวกับผ้าสิ้นนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านนะคะก็คือผ้าสิ้นหัวแดงตีนก่าน ที่เราใส่กันอยู่นี่นะคะ ก็คือทีนี้แต่ก่อนก็จะนุ่งแบบธรรมดานะคะคือมีผ้า นุ่งแบบ ทั่วๆไปอย่างเงี้ยก็เราก็มา ปรับปรุงหรือว่าแปรรูปให้เป็นผ้าที่นุ่งแล้ว เหมาะสมกับคนทุกวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วการที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดเข้ามา อบรมในเรื่องของการใช้ช่องทางตลาดออนไลน์เป็นไงบ้างครับเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มจะรู้ว่า วิธีการนะคะสะดวกนะคะก็ก็แต่ว่าก็ยังเพิ่งเพิ่งได้วัน <laughs> วันเดียวเนาะก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ ผู้สูงอายุทุกท่านนะคะแล้วก็ที่เกษียณข้าราชการเกษียณเนี่ยนะคะก็คือมีมีอะไรที่ทำด้วยตัวเองแล้วก็จะเผยแพร่ไปแล้วก็เป็นอาชีพที่จะเสริม มีประโยชน์มากสำหรับพวกเราด้วยนะคะแล้วก็คุณแม่ก็จะได้เรียนรู้ของใหม่ๆอะไรนะคะก็ขอขอบคุณ สำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์ที่จัดการอบรมโครงการดีๆนี้ให้กับผู้สูงอายุแล้วแล้วก็ผู้สูงอายุทุกท่านนี่คิดว่าคงจะ นำความรู้นี้ไปพัฒนาสินค้าแล้วก็หาช่องทางดีๆอย่างเงี้ยต่อยอดไป เพื่อจะได้มีอาชีพที่ยั่งยืนนะเพิ่มรายได้ให้กับผู้สูงอายุนะ
ตัวแทนของศูนย์หม่อนไหมวัดศรีฐานตำบลวังบานนะคะขอขอบคุณสำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์กรม กรมการจัดหางานนะคะที่ได้มาจัดอบรมเกี่ยวกับ เพิ่มศักยภาพ ต่อยอดของ อาชีพของผู้สูงอายุนะคะใน ในวัดศรีฐานนะคะก็มีการเริ่มแบบฟื้นฟูแบบวัฒนธรรมการทอผ้าโบราณแล้วเนี่ยของเรามันก็มีเหมือนมีมียังไงนะคะมีวัตถุดิบมีคอนเทนต์ที่มีคุณภาพแต่ตอนนี้การที่จะต่อยอดจำหน่ายไปเราอยู่ในวงแคบเราแค่ไปออกบูธออกงานหรือว่า ไว้สำหรับจำหน่ายคนที่มาดูงานที่วัด ตอนนี้พอสำนักงานมา อบรมเกี่ยวกับเรื่องการออนไลน์การทำเพจอะไรอย่างเงี้ยค่ะใน ในในของศูนย์หมอนไหมก็จะมารวมตัวกันพัฒนาสร้างเพื่อที่จะต่อยอดเพื่อให้มันแบบ ออกไป ในระดับประเทศหรือโลกเพราะว่าของเรานะคะได้ ระดับ ปลานกยูงทองเนี่ยพร้อมที่จะแบบเผยแพร่ออกไปข้างนอกอะค่ะ
โครงการขยายโอกาสการมีงานทำให้กับผู้สูงอายุกิจกรรมพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์สู่ตลาดออนไลน์เป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่มุ่งส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้ประกอบอาชีพมีงานทำมีรายได้มีทักษะในการดำรงชีวิตมีการเรียนรู้และการพัฒนาตลอดชีวิตเป็นการเพิ่มคุณค่าและศักยภาพในการประกอบอาชีพให้กับผู้สูงอายุซึ่งจะนำไปสู่การลดการพึ่งพิงลดภาระการเลี้ยงดูของครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีและเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าต่อระบบเศรษฐกิจและสังคมของประเทศได้อย่างภาคภูมิเพิ่มขีดความสามารถของผู้สูงอายุด้านการทำตลาดออนไลน์และเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ตลอดจนการพัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์ให้มีมาตรฐานมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับและเป็นที่ต้องการของตลาดต่อไป